นะครับ ชมกันก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ผมจะถ่าย หลวงปู่ทิม ขุนแผนผงพายกุมารองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อแดงนะครับเป็นเนื้อแดงเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับเนื้อแดง ถ้าเช่าบูชาไปเอาขึ้นคอเลยนะครับกรอบเรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังว่ามีอะไรมั่งนะครับ เป็นยันห้านะครับว่ามีอะไรมั่งดูทางหลังนะครับครับผมจะให้ดูข้างหลังเลยนะครับ ตะกรุด9ดอก นะครับ เรียงแถวกันเลยนะครับ339เลยนะครับ9หน้า9หลังนะครับเป็นเนื้อแดงยันห้านะครับ ของแท้ดูก่อนนะครับ นะครับถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับผมอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ สุดยอดจริงๆงามจริงๆเนื้อแดงนะครับ ผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ชมก่อนนะครับ ดูด้านหลัง ยันเก้า ก็ตะกรุดเก้านะครับ ยัน มียันแล้วก็มี ตะกรุด9ดอกนะครับดูทีครับ สุดยอดจริงๆนะครับ สวยงาม สวยงามมากที่สุด นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ 0982907935 นะครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆ นะครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับดูตัวกุมารสิครับ อยู่ข้างล่าง นิ้วกระดกเลยนะครับ พิมพ์นิยม นะครับ ก่อนดูก่อนนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ ปล่อยให้ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคน ไม่ว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง บารมี30ทัศครอบจักรวาลครอบจักรวาลเนี่ยหมายถึงว่านะครับ ครบ32อย่างนะครับเหมือนกับคนเรานะครับครบ32ดีทุกด้านทุกมุมนะครับ ผู้หญิงก็รักษาตัวได้นะครับผู้ชายก็รักษาตัวดีนะครับ ไปไหนมาไหนโอ้ยนะครับ พูดถึงหลวงปู่ทิมนี่ก็สุดยอดนะครับในประเทศไทยภาคตะวันออกนะครับ ไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ สุดยอดนะครับ เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี นะครับ 0982907935 นะครับ ผมอยู่101นะครับ ตะกรุด9ดอกนะครับด้านหลัง นะครับครับขอบคุณครับ